ในโอกาสนี้หลวงพ่อขออวยพรให้ทุกท่านทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุข ทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้องดีงาม เป็นชาวพุทธก็ทำหน้าที่ของชาวพุทธคือเข้าวัดฟังธรรมจำศีล กินทานฝันกิเลสเข้าวัดฟังธรรมทำวัดสวดมนต์ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการเพิ่มเติมเพิ่มพูนความสุขความเจริญให้แก่ชีวิตของตน
ในวาระอันเป็นมงคลนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระพุทธมิ่งเมืองมงคล และศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพรักทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ให้เป็นปีที่มีแต่รอยยิ้ม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ประสบความสำเร็จในการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย ประสบความปลอดภัย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ มีความสุขกับการเฉลิมฉลอง ท่ามกลางความรักความอบอุ่นของครอบครัว
ช่วยกันรับขวัญปีใหม่